คืนวันพระใหญ่ เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที บนถนนมอเตอร์เวย์ที่เงียบสนิท ชายคนหนึ่งกำลังขับรถกลับบ้าน แต่แล้วร่างสีขาวก็ปรากฏตัดหน้าอย่างกระทันหัน เขาตกใจ แต่เมื่อหันไปมองอีกทีกลับไม่เจออะไร กล้องหน้ารถที่บันทึกไว้ตลอดเวลา ได้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ มีคนบอกว่าคืนวันพระใหญ่นั้น บางดวงวิญญาณจะออกมาเพื่อขอทางกลับบ้าน กล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง จับภาพผู้หญิงปริศนาที่กำลังเดินผ่านหน้าร้านในเวลาตอนตีสองได้ เธอเดินช้าๆ เหมือนไม่รู้ว่ามีกล้องจับภาพอยู่ แต่ที่น่าขนลุกคือ จู่ๆ เธอหายวับไปกลางภาพ ไม่มีใครเดินตาม ไม่มีทางออก ไม่มีแม้แต่เงาสะท้อนบนกระจก เหมือนเธอละลายหายไปกับอากาศตรงนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน เวลาเดิม แต่ไม่มีใครพบเธอตัวจริง บางคนบอกว่าเธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่เคยหายตัวไป ที่อยู่แถวนี้เมื่อสิบปีก่อน แล้วยังคงรอใครบางคน หน้าร้านเดิม เวลาเดิม ทุกคืนตอนตีสองนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของชายคนหนึ่ง ที่กำลังขับรถกลับบ้านตอนดึก ถนนในคืนนั้นเงียบผิดปกติ ไม่มีรถสวน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีไฟบ้านคน ไม่มีแม้แต่เสียงลม เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ จึงชะลอรถแล้วมองสองข้างทาง ก่อนจะต้องขนลุกวาบ เมื่อเห็นหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ริมถนน ใบหน้าซีดเหมือนไม่มีเลือด เธอไม่ขยับ ไม่พูดแค่จ้องตรงมา เขาตกใจจนเผลอเลี้ยวรถเกือบล้ม ก่อนจะเร่งเครื่องหนีเต็มที่ โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีก เพราะเขารู้ดีว่า เส้นทางนี้ไม่มีบ้านคนอยู่เลยแม้แต่หลังคาเดียว คืนวันโกนเวลาสามทุ่ม ชายคนหนึ่งได้นำเครื่องเซ่นไปวางที่ตรงทางสามแพร่ง พร้อมกับจุดธูป เขาแอบตั้งกล้องทิ้งไว้ หวังแค่จับภาพบรรยากาศไว้เล่นๆ แต่เมื่อย้อนกลับมาดูคลิป กลับเห็นเงาดำรูปร่างคล้ายคน นั่งอยู่หน้าของเครื่องเซ่น กำลังหยิบเครื่องเซ่นกินทีละชิ้น ทีละชิ้นอย่างช้าๆ ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีใครผ่าน และไม่มีใครในละแวกนั้น เงานั้นนั่งนิ่งอยู่ตรงจุดที่เดิมมาหลายนาทีก่อนที่จะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองตรงหน้ากล้อง พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่มีมนุษย์หน้าไหนควรมีในเวลาแบบนั้น และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเซ่นของที่ทางสามแพร่งตรงนั้นอีกเลย ชายคนหนึ่งเข้าไปสำรวจที่สุสานรถ เป็นซากรถที่เคยเกิดอุบัติเหตุในสุสาน แต่ทันทีที่เดินเข้าไปใกล้ เขากลับเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะข้าง แล้วมองผ่านกระจกตรงมาที่เขา แต่พอเขาเข้าไปในตัวรถกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเขาเดินกลับออกมาอีกครั้ง มองไปที่กระจกอีก ก็ยังเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น พร้อมกับแววตาที่ว่างเปล่า ทีมล่าท้าผีต่างประเทศเดินทางมายังสุสานเด็ก สถานที่ที่ขึ้นชื่อว่ามีเสียงหัวเราะและมีเงาเด็กปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะในคืนเดือนดับ ทันทีที่พวกเขาตั้งกล้อง เสียงกระซิบคล้ายเด็กดังวนรอบตัวพวกเขา จนหนึ่งในทีมงานตะโกนว่ามีอะไรวิ่งอยู่ตรงนั้น เห็นเงาเด็กวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีเสียงเท้า ไม่มีเสียงลมหายใจ มีแค่เสียงหัวเราะที่ดังกว่าเดิม พวกเขาตัดสินใจไล่ล่า วิ่งตามเงานั้นไป แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พวกเขาแยกย้ายค้นหาทั่วสุสาน วิ่งวนตามเสียงที่เหมือนเด็กกำลังเล่นซ่อนหา สุดท้ายกล้องตัวหนึ่งจับภาพได้ว่ามีเงาเด็กยืนอยู่ไกลๆ แล้วมีเสียงเด็กพูดพร้อมว่า หาเจอแล้วถึงตาพี่ซ่อนบ้างนะ ชายหนุ่มคนหนึ่งต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเขาได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงสาวคนหนึ่งเป็นเสียงที่ดังมากและชัดเจนมากๆ เหมือนว่าจะดังมาจากห้องรับแขก ตอนแรกเขาคิดว่าเขาเปิดทีวีทิ้งไว้หรือเปล่า แต่เมื่อเดินออกมาดู ในบ้านกลับเงียบสนิท ไม่มีใครอยู่ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ หัวใจเต้นแรง แล้วเสียงหัวเราะนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังอยู่ข้างหลังเขา เขาหันควับ แต่ไม่เจอใคร พอเปิดไฟส่องสำรวจก็ไม่มีเงา ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงนั้น มันเกิดขึ้นทุกวันอังคาร ในเวลาเดิม ตอนตีสาม ชายหนุ่มคนหนึ่งไม่ฟังคำเตือนของชาวบ้าน เขายืนยันจะเข้าไปในป่าอาถรรพ์เพียงคนเดียว ลึกเข้าไปเพียงไม่ถึงกิโล เขาพบกับหญิงสาว ผมยาวรุงรัง ร่างขาวซีดเต็มไปด้วยเลือด เธอยืนเฉยๆ เลือดไหลย้อยลงมาจากตา ปากจนถึงปลายเท้า จู่ๆร่างนั้นก็พุ่งเข้ามาใกล้ ชายหนุ่มคนนี้ตกใจสุดขีดวิ่งหนีสุดชีวิต กล้องที่หมวกของเขาจับเสียงหอบและเสียงกระซิบได้ว่า ถ้าเอ็งเข้ามาอีก ข้าเอาเอ็งตายแน่ครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ ระหว่างล่องเรือในโซนผจญภัย แม่ของเด็กได้ใช้กล้องถ่ายภาพบรรยากาศไว้ตามปกติ แต่เมื่อกลับมาดูคลิปย้อนหลัง แม่ของเด็กกลับต้องช็อก เมื่อเธอเห็นมือปริศนา ค่อยๆโผล่จากท้ายเรือ นิ้วยาวขาวซีดเหมือนมือของศพ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเงา ไม่มีเสียง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ทีละนิดทีละนิดหญิงสาวคนนี้เธอเป็นชาวอินโดนีเซีย เธอรักในการทำอาหาร แล้วในขณะนี้เธอกำลังทำอาหารเย็นอยู่ในครัวของบ้านเธอ เธอได้บันทึกวิดีโอในการทำอาหารอยู่ดีๆ เธอกลับสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่โผล่มาข้างหลังจนทำให้เธอต้องตกใจกลัวสุดขีด